ความสุขของการมาทำค่ายของพี่นะคะก็คือพี่อะเป็นเด็กค่ายเก่าแล้วก็การที่ได้กลับมาทำค่ายก็เหมือนได้กลับมาเจอพี่ๆที่เขาเคยดูแลพี่แล้วก็ส่งต่อพี่ก็ได้ส่งต่อสิ่งดีๆที่เคยได้รับไปสู่รุ่นน้องรุ่นต่อไปค่ะ
ครับก็คือพี่ก็เป็นเด็ก ค่ายเก่าเหมือนกันแต่คือตอนนั้นอ่ะคือพอตอนเราเป็นน้องค่ายอ่ะคือเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่พี่เขามอบให้ใช่ไหมแต่คือในเมื่อพอเราได้เป็นผู้ให้อ่ะคือเหมือนตอนแรกอ่ะคือพี่ก็ยังไม่เข้าใจว่าเออว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยคือเราทำไปเพื่อใครถูกไหมแล้วทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้แบบว่าคือสิ่งที่บ้านอ่ะ ซึ่งพี่ไม่เคยทำอะไรเงี้ยเออแต่พอสุดท้ายอ่ะพอเราได้เห็นแบบ ความสุขของน้องอ่ะเออแล้วเราก็เหมือนกับที่เราได้รับมาตอนนั้นอ่ะซึ่งมันเป็นความสุขที่มีค่านั่นแหละก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ก็เลย ได้คำตอบว่า สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพื่อเพื่อน้องทุกคนแล้วก็เพื่อความสุขของน้องทุกคน
ถ้าสำหรับมุมมองที่พี่ดูนะคะก็อาบน้ำเร็วดีค่ะ <laughs> ก็ speed ได้แต่ว่า ก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักดีค่ะพี่เห็นแค่ตอนที่แบบน้องเขาใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เชื่อฟังดีค่ะ
ก็ ก็ น้องค่ายก็ น่ารักทุกคนแต่คือพี่ก็เข้าใจคือเมื่อก่อนตอนนี้พี่เป็นเด็กค่ายอ่ะสองวันแรกพี่ก็เบื่อแบบพี่เบื่อมากอะไรเงี้ยแต่พอแบบพอเริ่มมีพอเริ่มได้รับแบบว่า จากพี่บ้านจากพี่ประสานหรือว่าจากพี่สตาฟทุกคนอ่ะ ถึงความรักที่เขามอบให้เราอ่ะถึงความห่วงใยที่เขามอบให้เราอ่ะคือจนวันหนึ่งอ่ะจนพี่แบบเออว่ะมันล้ำค่า <laughs> เนาะ
ให้เก็บความรู้สึก ดีๆความทรงจำดีๆกับค่ายนี้ไว้อะค่ะเพราะว่า เออมันก็ครั้งหนึ่งเนาะได้มาแบบทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยหกวันแล้วรับรองว่าเช้าตื่นมาวันที่เจ็ดน้องจะคิดถึงพวกพี่แล้วก็คิดถึงค่ายค่ะ
ครับก็คือให้น้องทุกคนเก็บความทรงจำนี้ไว้นะคือสักวันหนึ่งเวลาเรากลับมามองอ่ะนั่นแหละคือพี่คิดว่าเราต้องคิดถึงมันแน่นอนอย่างตอนเนี้ยคือพี่เป็นเป็น staff ในค่ายยี่สิบใช่ไหมคือแบบพอพี่ได้เห็นทุกอย่างเบื้องหลังเพราะคือพอพอมาจุดเนี้ยคือพี่มาทำเบื้องหลัง staff ใช่ไหมแล้วคือแบบอะไรเนี่ยทำไมมันดูแบบวุ่นวายอะไรทำไมมันดูยากลำบากจังเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่ตอนที่เราเป็นน้องค่ายอะคือเราจะมองเห็นแต่หน้างานใช่ไหม มองเห็นว่าทำไมพี่เขา take เราดีขนาดนี้แบบแต่คือตอนเราเป็นน้องค่ายอ่ะคือเราไม่ได้มองว่าหูพี่เขาลำบากกันขนาดนี้เลยนะกว่าแบบจะได้แบบกว่าเราจะมีความสุขขนาดเนี้ยกว่าเราจะแบบกินอิ่มนอนหลับทุกวันอะไรเงี้ยเออประมาณนี้แล้วจนแบบอืมก็นั่นแหละก็ซึ้งอ่ะเนาะ ซึ้งอ่ะ